มาเว้าถึงความสดใสน่ารักของอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะ ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะคะ ได้ไปทำการแสดงอยู่งานบุญทอดเทียนนะคะ อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้อง ให้ได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ FC แถวสกลนครล้นหลาม ช่วงนี้บอกได้เลยพี่น้องคะว่า เสียงวิหคบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสคือแฟนคลับ FC แน่นคือเก่าซุหม่องค่ะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะคะ มากๆ ค่ะ เห็นแฟนคลับ FC ให้การต้อนรับแบบนี้นะ ทำให้ผู้สร้างสรรค์ผลงาน หรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าวงนะคะ ได้มีกำลังใจฮึดที่จะสานต่อ หรือว่าฮึดที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้แฟนคลับ FC ได้รับความสุขจากหมอลำเสียงวิหคนะคะ และที่สำคัญพี่น้องคะ งานนี้ค่ะ อ๊ะอาย สกุณาพร โดดเด่นมากๆ ค่ะ มาในชุดสีแดง แดงสดใสมากๆ เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ ค่ะ แล้วปีนี้ขอบอกว่าอ๊ะอาย สกุณาพร สวยอะพี่น้อง เบิ่งจั่งใดก็ออร่าจับ พี่น้องว่าคือกันบ่ เพราะว่าอีหล่าบ่ว่าสิเป็นชุดใดนะคะ ใส่ชุดใดขึ้นไปโดดเด่นทุกชุดเลยพี่น้องคะ แล้วชุดนี้นะคะ ทางป้าเปิ้ลเพิ่นค่ะ ได้ตัดชุดออกแบบชุดนี้ออกมาให้อีหล่าได้แบบสวยงามมากๆ คือใส่ใจมากๆ สำหรับหลานสาวคนนี้พี่น้องคะ เป็นชุดไหมสีแดง แดงสดใสมากๆ อีหล่าใส่แล้วคือออร่าจับมากๆ ค่ะ ชุดสีแดงนี้เท่านั้นพี่น้อง มีหลากหลายสำหรับเปิดฤดูกาลมานี้นะคะ ที่อีหล่าได้ใส่ขึ้นให้แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้เบิ่งถึงความสง่างามของน้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นชุดสีเหลือง สีขาว สีแดง สีม่วง แล้วก็ยังมีสีเขียวอีกชุดหนึ่งพี่น้อง เพิ่งเปิดฤดูกาลได้แค่สี่คืน คืนที่ห้าสิมานี่พี่น้อง แต่ชุดของนางคือเยอะมากๆ เพราะอะไร เพราะพลังรักที่เฮาฮักลูกสาวนะคะ ก็อยากให้ใส่ชุดที่เฮาตั้งใจที่เฮ็ดขึ้นมา เพื่อความสวยงาม อยากให้อีหล่าใส่ขึ้นไป แล้วอีหล่าใส่ชุดใดบอกเลยว่าสวยงามอีหลีพี่น้องคะ แล้วเห็นล่าสุดนะคะ ทางพ่อบีบอสค่ะ ได้โพสต์ชุดใหม่ที่ยังบ่ทันได้ไปให้หลานสาวด้วยซ้ำพี่น้อง เป็นชุดสี ออกสีม่วงอ่อนๆ คืองาม สวยงามมากๆ ว่าสิเป็นชุดใดคือโดดเด่นมากๆ ทุกคนที่ใส่ใจตั้งใจตัดชุดให้อีหล่าคือจากใจอะพี่น้อง คือจินตนาออกมาแบบจากใจที่สิเฮ็ดออกมาให้แบบสวยที่สุดเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้นะคะ พี่น้องมาเบิ่งชุดนี้ที่ยายสิทธิ์อยากให้เห็น คือโดดเด่นอะ ชุดสีแดง พี่น้องมึงดู เป็นสาวแฮง นั่นคือน้องมิลินพี่น้อง นี่ก็เป็นคู่ขวัญของอ้ายคือกันเด้ค่ะ คู่ขวัญของเอื้อยเพิ่นคือกันค่ะ เป็นอีหยังที่คู่งัวงามคู่ของพ่อจ๋าค่ะ งัวงามคู่ของเพิ่นค่ะ หลานสาวกับลูกสาวอันเป็นสุดที่รัก ใส่ชุดอ้ายๆ เพิ่นได้สบายค่ะ ต่อไปนี้เนาะ เพราะว่าน่ะ เอื้อยเพิ่น ถือว่าเด็กน้อยทั้งสองคนเป็นเด็กน้อยที่มีเลือดของศิลปินในโตแฮงค่ะ น้องอ๊ะอายกับน้องมิลินนะคะ ซึ่งขอบอกว่าทั้งสองคนเป็น จักหน่อยนี่น้องมิลินก็สิโตทันเอื้อยเด้ ทันน้องอ๊ะอายสกุณาพร ทันพี่อายเพิ่นน่ะพี่น้อง แล้วถ้าเบิ่งงัวงามคู่ของพ่อจ๋าพงศกรพี่น้องคะ ซึ่งขอบอกว่ามิลินกับน้องอ๊ะอายสวยแพ็คคู่นะคะ แล้วมีความสามารถในการเป็นศิลปินในโตหลาย เลือดศิลปินหลายให้ว่าจั่งซั้นพี่น้อง แล้วชุดที่ยายสิทธิ์เว้าถึงที่ป้าเปิ้ลเพิ่นออกแบบ พี่น้องมาเบิ่งความออกแบบของเพิ่นใส่ใจมากเนี่ย ชุดแดงชุดนี้แหละพี่น้อง เป็นชุดยาวก็ได้ แล้วก็ถอดออก เป็นชุดสั้นก็ได้พี่น้อง น่ารักบ่พี่น้องคะ นี่คือความใส่ใจ ความตั้งใจเฮ็ดขึ้นมาเพื่อคนที่ฮักนะคะ แล้วชุดต่างๆก็หลากหลายพี่น้อง บ่ได้ว่าเฉพาะชุดนี้ค่ะ อ๊ะอายสกุณาพรคือเป็นเด็กน้อยร้อยชุดของแม่ๆ ค่ะ เป็นคนที่ใส่ชุดไหนก็สวย ให้ว่าจั่งซั้นพี่น้อง โดดเด่นอีหลี คือเด็กคนนี้บอกหลาย เว้า คือเด็กคนนี้พูดกี่ครั้งก็จะพูดคำนี้ตลอด ว่าเป็นเด็กที่มีออร่า เป็นเด็กที่โดดเด่น เป็นคนที่จับไมค์บนเวทีแล้วมีเสน่ห์มากๆ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร แล้วสิ่งที่ทำให้แฟนคลับ FC นะคะ รักเด็กคนนี้นั่นก็คือความใสซื่อสดใสน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพร ที่บ่ได้ปรุงแต่งพี่น้อง คิดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด อยากเล่นอยากทะเล่น แต่เป็นมุมที่น่ารักใสซื่อ เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ใสสะอาดจริงๆนะคะ แล้วยิ่งเป็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าที่หลากหลาย ช่วงเปิดฤดูกาลมานี่นะคะ โมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อลูกนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก เป็นภาพที่หลายๆคนอยากเห็นนะคะ ก็ได้เห็น ซึ่งพ่อกับลูกนะคะ เพิ่นก็ได้แสดงออกมานะคะ บางครั้งนะคะ การแสดงของพ่อลูกนะคะ เข้าใจค่ะพี่น้องคะว่าเฮารักเฮามัก อยากเห็นโมเมนต์พ่อลูกที่แสดงออกมานำกันตลอดหมดมื้อหมดคืนก็อยากเห็นอยู่ แต่เฮาก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นเป็นหมอลำหมู่ มีหมู่ มีคณะ มีหลากหลายศิลปินที่ต้องโชว์ความสามารถในเป็นตัวละครในลำเรื่องเรื่องนั้นก็ใส่ตัวละครหลากหลายนะคะพี่น้อง แล้วขอบอกเลยว่าเสียงวิหคแต่ละคนคือเป็นศิลปินที่มากความสามารถอีหลี แล้วสำหรับละครเรื่องนี้ที่บอสนกพงศกรเพิ่นได้ประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ อิทธิพลคนชั่วช้าน้ำตาโสเภณีพี่น้อง ขอบอกเลยว่าทุกครั้งที่ไปชมหมอลำเตรียมผ้าเช็ดหน้าไปด้วยพี่น้อง เพราะว่าละครเรื่องนี้หรือว่าลำเรื่องนี้ทำให้ขนาดคนแสดงยังไห้ยังฟินนอกเรื่องอะพี่น้อง เป็นอีหยังที่สุดยอดอีหลี แล้วน้องๆเล่นได้ดีอีหลี ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ไปเบิ่งนะคะ อิทธิพลคนชั่วช้าน้ำตาโสเภณี ซึ่งเป็นบทที่ถืกกลั่นกรองนะคะ ออกจากใจของบอสนกพงศกร ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำเพื่อครอบครัวพี่น้องคะ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ติดตามหมอลำเสียงวิหคกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ